สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
ฮัลโหลครับสวัสดีครับอ่ะนะครับสำหรับใครที่รออาจารย์ต้นอยู่เนาะนะครับมาคุยกันเนาะวันนี้นะครับ เดี๋ยวอาจารย์ให้ดูเนาะนะครับ อ่านะครับวันนี้นะครับเฮงเฮงรวยวันนี้นะครับเลขทูบนะครับเลขทูบสาริกาเนาะให้โชคนะครับสี่สี่เนาะฮานอยแตกสี่สี่นะครับนะครับฮานอยใครเห็นอยู่เนาะนะครับเมื่อวานเราก็เข้าแปดสามเนาะนะครับแปดสามใครได้อยู่เนาะวันนี้นะครับฮานอยแตกนะครับที่อาจารย์ให้เนาะครับใครได้อยู่ในกลุ่มบ้างนะครับวันนี้รวยๆเนาะนะครับตามนะครับวันนี้รัฐบาลไทยงวดวันที่หนึ่งตุลาใครรออยู่นะครับกดแชร์ก่อนเนาะนะครับแล้วไปซื้อลอตเตอรี่ไว้เนาะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับนะครับแล้วใครฝันดีบ้างนะครับใครฝันดีนะครับ นะครับคนแรกนะครับดีใจด้วยจ้า อ่าใครเข้ามาแล้วครับกดไลค์แชร์ก่อนเนาะนะครับนะครับ ใครเข้ามาแล้วนะครับกดไลค์แชร์ก่อนเนาะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับรัฐบาลไทยนะครับงวดวันที่หนึ่งตุลางวดที่แล้วครับนะครับรวยยกกลุ่มเลยนะครับห้าเจ็ดเนาะทะเบียนรถอาจารย์เนาะ ใครเข้ามาแล้วนะครับถือว่าอาจารย์ต้นให้ก่อนเนาะอย่ามาบอกว่า เอ่อเลขออกแล้วไม่เห็นนะครับนะครับหวยออกแล้วไม่ได้ดูอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวจะมาบอกทีหลังไม่ได้เนาะสำหรับใครที่รอการบ้านนะครับใครที่รอการบ้านเนาะนะครับอาจารย์ต้นจะให้ในกลุ่มเนาะนะครับส่วนใครที่เข้ามาดูไลฟ์สดไม่ต้องเสียใจครับผมให้ดูเหมือนเดิมนะครับกดแชร์ก่อนครับแชร์ก่อนเนาะนะครับ นะครับวันนี้เลขทูปให้สี่สี่ครับนะครับสี่สี่เนาะใช่ไหมเลขทูปให้สี่สี่ครับนะครับอ่าเลขทูปสาริกาใครอยากได้เลขทูปเนาะนะครับก็สอบถามมาได้เนาะนะครับเลขทูปสาริกาเนาะนะครับอ่าพี่อัดเอาเอาสติกเกอร์ยันติดรถแล้วก็สติกเกอร์โทรศัพท์ให้ด้วย นะครับใครเข้ามาแล้วครับกดไลค์แชร์ด้วยเนาะนะครับเลขทูปนะครับเลขทูปสาริกาให้สี่สี่เนาะนะครับผมก็เลยจับให้สี่สี่แบบนี้ครับนะครับเออเดี๋ยวจะมาบอกว่านะครับนะครับไม่เข้านะครับผมโพสต์ที่หน้าเพจทุกครั้งเนาะนะครับเลขนะครับเลขทูปสี่สี่เนาะเห็นไหมครับสี่สี่นะครับ นะครับใครได้บ้างเนาะใครติดตามอาจารย์ต้นนะครับมีโชคทุกวันนะครับใครติดตามอาจารย์ต้นมีโชคทุกวัน อ่านะครับกดแชร์ก่อนครับอ่าใครเข้ามาใหม่บ้าง อ่ารัฐบาลไทยนะครับ รัฐบาลไทยงวดวันที่หนึ่งตุลานะครับใครฝันดีบ้างนะครับแชร์ความฝันเลยเนาะเดี๋ยวผมจะให้ดูครับคือนะครับชอบไม่ชอบไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวจะมาบอกว่าออกแล้วมาเสียใจทีหลังเนาะนะครับ นะครับชอบไม่ชอบไม่เป็นไรแต่ผมพูดให้ฟังสวัสดีจ้าพอลล่านะครับอ่าขอบคุณมากจ้านะครับขอให้นะครับประสบความสำเร็จขอให้ร่ำรวยเนาะขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเนาะ นะครับ อ่ากดไลค์แชร์ก่อนครับแชร์ก่อนเนาะใครเข้ามาแล้วครับกดไลค์แชร์ก่อนเนาะสวัสดีจ้านะครับนะครับกดแชร์ก่อนเนาะโอเคนะครับกดแชร์ก่อนครับใครเข้ามาแล้วเนาะ ใครที่ติดตามอาจารย์ต้นนะครับนะครับไปซื้อลอตเตอรี่ตัวนี้ไว้นะครับนะครับไปซื้อลอตเตอรี่ตัวนี้ไว้งวดที่แล้วผมฟันให้ก็คือตัวนี้ครับนะครับผมให้ดูเลยนะครับ งวดที่แล้วการบ้านผมให้แบบนี้ครับนะครับ เออ นะครับงวดที่แล้วการบ้านผมให้แบบนี้เนาะนะครับเห็นไหมอ่าใครเข้ามาใหม่ครับกดแชร์ก่อนเนาะนะครับ โอเคครับงวดที่แล้วผมให้นะครับนะครับผมฟันฮะนะครับตัวนี้เลยนะครับใครรอแบบนี้เนาะใครรอแบบนี้ครับ ใครรอแบบนี้ครับใครรอแบบนี้กดแชร์ก่อนครับใครรอแบบนี้กดแชร์ก่อนเนาะใครรอแบบนี้กดแชร์ให้ผมก่อนเนาะนะครับถือว่าเป็นสะพานบุญร่วมกันเนาะมาใหม่นะครับกดติดตามด้วยนะครับถ้าไม่กดติดตามเวลาผมไลฟ์สดเนี้ยจะไม่เห็นเนาะนะครับกดแชร์ด้วยจ้านะครับ อ่าใครเข้ามาใหม่บ้างนะครับใครไม่เคยติดตามอาจารย์ต้นเลยใครไม่รู้จักผมเลยนะครับ นะครับโอเคเนาะงวดที่แล้วผมฟันให้นะครับเจ็ดห้าหนึ่งนะครับทะเบียนรถห้าเจ็ดครับเออบางคนนะครับนะครับแล้วก็การบ้านนะครับผมให้ดูใบนี้ครับการบ้านนะครับการบ้านผมให้ดูใบนี้ครับนี่นะครับผมไลฟ์สดผมให้ดูอยู่เนาะนะครับมาใหม่ค่ะนะครับวันนี้ฮานอยแตกสี่สี่นะครับนะครับฝันว่าได้แหวนนะครับ เออนะครับกดไลค์แชร์เนาะ ใครแชร์ให้ผมขอให้มีโชคนะครับนะครับไม่นะครับใครแชร์ให้ผมขอให้มีโชคได้มาร่วมงานกฐินงานบวชอาจารย์ต้นวันที่ยี่สิบเก้าตุลาเนาะกดแชร์ด้วยจ้านะครับกดแชร์ด้วยเนาะ นะครับกดแชร์ด้วยนะครับอ่าสำหรับนะครับใครที่เข้ามาแล้วนะครับกดไลค์แชร์ก่อนเนาะอ่ามาคุยกันก่อนเนาะ นะครับมาคุยกันก่อนเนาะนะครับ อ่าใครเข้ามาแล้วกดไลค์แชร์ก่อนเนาะหลายๆคนที่เข้ามาติดตามผมเนาะก็ขอขอบคุณมากนะครับแล้วก็นะครับใครไม่ชอบก็ไม่ต้องมาดูผมนะครับส่วนใครที่เป็น เอฟ ซี ผมนะครับก็ขอให้เฮงให้รวยนะครับนะครับโอเคเนาะกดไลค์แชร์ นะครับกดไลค์แชร์จ้านะครับอ่ะใครรองวดวันที่หนึ่งนะครับใครรองวดวันที่หนึ่งตุลานะครับเลขอาจารย์ต้นฟันให้ตัวนี้ตัวเดียวนะครับนะครับผมฟันให้ตัวเดียวนะครับ นะครับไปซื้อลอตเตอรี่ไว้นะครับอ่ะกดแชร์ก่อนเนาะนะครับแชร์แล้วจ้านะครับฮานอยวันนี้นะครับแตกสี่สี่นะครับวันนี้ฮานอยแตกสี่สี่เนาะนะครับเฮงมากๆปังมากนะครับวันนี้นะครับฮานอยนะครับฮานอยแตกนะครับแตกสี่สี่เนาะเมื่อวานลาวแปดสามครับนี่ครับลาวแปดสามบางคนก็แปดสี่เนาะนะครับบางนะครับลาวบางตัวตัวนี้ก็แปดสามนะครับอยู่ในกลุ่มนะครับแล้วก็เคยแตกสามตัวแล้วนะครับนี่ครับในกลุ่มนะผมให้ดูครับในกลุ่มนะนะครับห้าก็เก้าครับนะครับดูครับ ครับ ห้าเก้าเนาะเห็นไหมสี่สี่ครับเห็นไหมแค่นี้ก็มีโชคเนาะถ้าศรัทธาครับ ซี เอฟ ขึ้นมาครับพิมพ์ขึ้นมาห้าเก้าครับนะครับพิมพ์ขึ้นมาเลยใครไม่เคยอยู่ในกลุ่มเนาะฝันว่าได้จับปลาช่อนตัวใหญ่ค่ะนะครับเออนะครับนะครับนะครับแปดหนึ่งแปดห้าครับปลาช่อนนะครับ นะครับแปดหนึ่งแปดห้านะครับวันนี้ผมจะสรุปนะครับรัฐบาลไทยให้เนาะนะครับให้แล้วนะครับไม่เอาอย่างเงี้ยนะครับมันก็ไม่ใช่เนาะอ่ะใครฝันดีบ้างใครฝันอะไรครับแชร์ความฝันขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็ติดตามอาจารย์ต้นด้วยใครที่รอการดูดวงของอาจารย์ต้นนะครับใครรอดูดวงกับอาจารย์ต้นนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะนะครับแชร์แล้วค่ะนะครับ อ่านะครับเดี๋ยวนะครับอ่ารัฐบาลไทยเนาะนะครับ นะครับ อ่ากดไลค์แชร์ด้วยครับกดไลค์แชร์ด้วยเนาะ อ่านะครับ กดไลค์แชร์ด้วยจ้านะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง นะครับ นะครับรัฐบาลไทยเนาะครับรอด้วยนะอ่าเดี๋ยวแป๊บนึงครับ อ่านะครับใครติดตามผมเนาะนะครับเอ่อให้เป็นแนวทางนะครับให้เป็นแนวทางเนาะ อ่ะใครเข้ามาแล้วเนาะกดไลค์แชร์ก่อนจ้า ใครเพิ่งเข้ามาใหม่ครับกดแชร์ก่อนเนาะแชร์ก่อนเนาะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับแป๊บนึงนะครับ นะครับ ใครรออยู่เนาะกดไลค์แชร์ก่อนครับ อ่าไปซื้อลอตเตอรี่ไว้เนาะอ่าเดี๋ยวผมหาดูก่อนแป๊บนึง อืม อ่ะ สี่สี่กับสี่หนึ่งเนาะแชร์แล้วครับอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อ่ะปากกา อ่ะนะครับรอรอแป๊บนึงนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับใครที่เข้ามาเนาะ หาปากกาก่อน อ่ะนะครับ กดไลค์แชร์ก่อนครับ ใครรอรัฐบาลไทยนะครับกดแชร์ก่อนเนาะนะครับเดี๋ยวผมเขียนขอเขียนแป๊บนึงนะครับ อ่ะ หนึ่งตุลา นะครับ อ่า กดแชร์ก่อนเนาะแป๊บนึง สี่แปด แปดห้า ห้าแปด อืม หนึ่ง สี่สาม สี่สาม สี่เจ็ด
สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
อืมเอากระดาษมาใหม่ อาจารย์เขียนผิด รอแป๊บนึงครับเมื่อกี้ผมเขียนที่นี่นี่ อ่ะกดแชร์ก่อนครับกดแชร์ก่อนเนาะ เดี๋ยวแป๊บนึงครับผมผมขอเขียนก่อนเนาะ อ่ะ ใครนะครับใครที่จะเข้ากลุ่มเนาะ ซี เอฟ ขึ้นมาต้องพิมพ์คำว่า ซี เอฟ ห้าเก้า ด้วยเนาะนะครับ นะครับผมให้ดูเลยว่านะครับ การบ้านนะครับประเดี๋ยวผมให้ดูเนาะ สิบหก สิบหกตุลา หกตุลา อ่าสาธุเนาะวันที่ยี่สิบเก้าอาจารย์ต้นบวชงานกฐินนะครับนะครับหนึ่งตุลาปากกาไม่ออก ปากกาไม่ออกโอเคละ หนึ่ง
เอาชิ้นหนึ่ง
ครับอ่ะโอเคนะครับ อ่ะผมเขียนให้กดแชร์ก่อนครับนะครับผมให้นะครับมี ตัวนี้คือตัวที่ผมฝันครับ ผมฝัน นะครับผมฝันนะครับ ผมฝันนะครับ แล้วก็นะครับแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเนาะนะครับผมฝันผมก็เลยให้เป็นแนวทางครับ อ่ะนะครับผมจะให้ดูเนาะ <coughs> ต้องอธิบายก่อนครับเลขของผมนะครับจะมีชุดนี้ครับ ชุดนี้นะครับเนี่ยนะครับชุดสามตัวมีแค่นี้ครับอันนี้คือเลขที่ผมฝันเมื่อคืนนะครับผมไม่เคยฝันแบบนี้มาก่อนนะครับผมก็เลยให้นะครับตัวนี้นะครับนะครับ สี่สามนะครับสี่สาม สี่เจ็ด ห้าแปดนะครับแล้วก็นะครับนี่ครับหกสองนะครับมีแค่นี้ครับมีเลขทั้งหมดก็คือเจ็ดชุดนะครับมีแค่นี้นะครับจะไม่มีเพิ่มอีกนะครับแล้วก็นะครับผมก็คือนะครับผมชอบหนึ่งสี่สามนะครับแล้วก็หกห้าสองนะครับอันนี้คือรัฐบาลไทยนะนะครับผมเขียนว่ารัฐบาลไทยเนาะอันนี้คือผมฝันนะครับโอเค ใครที่เข้ามาแล้วกดแชร์ก่อนครับแชร์ก่อนเนาะนะครับกดแชร์ก่อนครับส่วนใครที่นะครับงบน้อยนะครับ งบน้อยนะครับกดไลค์แชร์ด้วยเนาะ อ่ะผมจะให้ดูครับ ผมฟันหกสองนะครับรัฐบาลไทยงวดนี้ผมฟันหกสองนะครับผมฟันหกสองนะครับนะครับผมฟันหกสองนะ จำได้ไหมห้าเจ็ดงวดที่แล้วเข้าตรงๆครับนะครับจำได้ไหมครับห้าเจ็ดงวดที่แล้วเข้าตรงๆไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ครับนะครับไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ครับเออนะครับ นะครับหกสองแล้วก็นะครับไปซื้อห้าแปดไว้ด้วยครับไปซื้อห้าแปดไว้ด้วยเนาะนะครับหกสองแล้วก็ไปซื้อห้าแปดไว้ด้วยนะครับไปซื้อห้าแปดไว้ด้วยนะ ไปซื้อห้าแปดแล้วก็หนึ่งสี่สามด้วย นะครับขอให้มาหนึ่งสี่สามรัฐบาลไทยนะครับหนึ่งสี่สามหรือว่านะครับนะครับสี่สามหนึ่งเดี๋ยวผมเขียนให้ทีนึงนะครับ อ่ะนะครับสำหรับใครที่เข้ามาแล้วเนาะนะครับ หกสองได้สองใบนะครับผมฟันหกสองนะครับผมฟันหกสองนะครับ ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ด้วยนะครับ ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ด้วยเนาะนะครับไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ด้วยนะครับห้าแปดนะผมเน้นห้านะครับห้าแปดด้วยนะครับ นะครับแล้วแต่ความชอบใครไม่ชอบ นะครับก็ไม่ต้องมาดูเนาะแต่ว่าเลขผมเป็นแนวทางให้นะครับอ่านะครับกดไลค์แชร์ด้วย ซื้อแล้วค่ะหกสองนะครับหกสองซื้อหรือยังนะครับนี่ครับ อ่ะหกสองซื้อหรือยังนะครับหกสองนะครับหกสองซื้อหรือยังนะครับหกสองซื้อหรือยัง แล้วก็ห้าแปดด้วยนะห้าแปดกับสี่สามด้วยนะนะครับมีแค่นี้นะครับมีแค่นี้นะ โอเคไหมถือว่าผมให้ก่อนผมพูดก่อนนะครับไม่ใช่ว่าหวยออกแล้วมาบ่นพึมพำทีหลังว่าไม่ดูไม่เห็นแล้วก็งวดที่แล้วนะครับถ้าใครได้ดูนะครับผมก็บอกแล้วว่าทะเบียนรถอาจารย์ต้นเจ็ดห้าหนึ่งตัดเล่นให้ด้วยเจ็ดห้าห้าเจ็ดผมก็จับให้ถ้าใครได้ดูไลฟ์สดใช่ไหม เออนะครับ ถ้าวิ่งเอากระดาษมาให้จัน กันนึง ถ้าวิ่งนะครับเอามา อ่ะผมวิ่ง เดี๋ยววิ่งนะครับวิ่งผมให้ผมให้ตัวไหนนะครับวิ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้นะครับกดแชร์ก่อนเนาะ กดแชร์ด้วยจ้ากดแชร์ก่อนเนาะนะครับกดไลค์กดแชร์ก่อนเนาะ อ่ะนะครับวิ่ง นะครับ นะครับ โอเคเนาะวิ่งนะครับผมให้นะครับ อ่ะนะครับผมให้ นะครับ นะครับ นะครับอาจารย์ต้น อ่ะนะครับ นี่ครับเลขวิ่งนะครับผมให้ตัวนี้นะครับผมให้ตัวนี้ผมจับให้นะนี่คือเลขวิ่งครับเลขวิ่งรัฐบาลไทยงวดวันที่หนึ่งตุลาเนาะนะครับผมให้ตัวนี้ถือว่าผมให้แล้วนะผมจับให้เลยครับหกสองนะครับล่างมาน่าจะมาหกสองแปดห้าครับเนี่ยผมจับให้สองตัวเลยมีแค่นี้ครับ คือคือที่ผมให้เนี่ยคือเป็นเป็นเลขที่ผมชอบนะครับผมให้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะมาบอกว่านะครับไม่ให้อย่างนี้นะครับงวดที่แล้วผมก็ให้นะครับห้าเจ็ดนะครับห้าเจ็ดแล้วก็อายุอาจารย์ต้นลูกศิษย์ก็ได้โชคอายุผมสามสิบแปดพอดีเนาะใครเห็นนะครับเลขวิ่งนะครับผมให้ดูอีกรอบหนึ่ง สี่สามหนึ่ง นะครับผมให้ตัวนี้ครับสี่สามหนึ่งนะครับเนี่ยผมให้ นะครับ สี่สามหนึ่งนะครับเนี่ยนะครับ เออ นะครับหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันนะครับโอเคเนาะสวัสดีค่ะนะครับอ่ะไปบอกไอ โอเค นะครับ โอเคเนาะ แป๊บหนึ่ง อ่ะใครเพิ่งเข้ามาใหม่ครับ นะครับใคร ใครเพิ่งเข้ามาใหม่เนาะนะครับอ่ะผมจะให้ดูครับผมให้ดูเนาะว่านะครับนะครับเลขที่ผมให้นะครับงวดที่แล้วเข้าจริงไหมนะครับบางคนก็บอกว่านะครับไม่เข้าไม่เห็นเนาะนะครับ อ่านะครับ อ่าโอเคหนึ่งสองสามห้า นะครับโอเคเนาะ นะครับ อ่านะครับอันนี้คือนะครับรัฐบาลไทยผมฟันให้หกสองนะครับจำได้อยู่เนาะนะครับงวดที่แล้วครับห้าเจ็ดนะครับห้าเจ็ดเนาะ ห้าเจ็ดนะครับไปซื้อลอตเตอรี่ไว้เนาะ ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้เดี๋ยวจะบอกบอกว่าไปซื้อนะครับหกสองกับแปดห้าไว้ครับไปซื้อหกสองกับแปดห้าไว้นะครับเออ นี่ครับฮานอยแตกสี่ผมให้ในกลุ่มนะครับฮานอยแตกสี่นะครับนะครับบูชาร่วมบุญแค่นี้ก็มีโชคนะครับไม่จำเป็นนะครับจะต้องนะครับพูดอะไรเยอะนะครับใช่ไหม ซี เอฟ ขึ้นมาห้าเก้าครับบอกว่าเดือนปีเกิดมาด้วยนะครับ อ่าต้องติดตามครับ อ่านะครับ สาธุขอให้เฮงให้รวยเนาะนะครับอันนี้สี่สี่เนาะนะครับผมให้ดูครับฮานอยฮานอยวันนี้แตกสี่ครับเห็นไหมผมให้นะครับผมให้นะครับในกลุ่มจริงนะครับนะครับแล้วก็นะครับเห็นไหมครับสี่สี่นะครับนะครับใครจะว่ายังไงก็ช่างผมก็ให้ เนี่ยตัวนี้ครับ เนี่ย นี่ครับ อืม แล้วแต่มัก นี่ครับ เนี่ยแล้วแต่มัก บางว่ามาก็แล้วถ้าเชียงวังวันนี้ฮัทีมา ข้างบนออกห้าหกสองข้างล่างออกสองห้าอันนี้ก็เรียกแต่ดวงนะครับ ข้างบนออกห้าหกสองข้างล่างออกสองห้าอันนี้ก็แล้วแต่ดวงเพราะว่าผมว่าแมนเทวดาแต่ว่าการบ้านผมให้ลูกศิษย์คันผมถือลูกศิษย์ก็ถือ เก็ตบ่เข้าใจบ่ คันอาจารย์ต้นถือลูกศิษย์ก็ต้องถือแค่นี้ครับจุดปุ่น คันผมมาถือลูกศิษย์ก็บ่ถือผมเป็นคนตรงนะครับผมบอกสิล่ะเออนะครับใครจะเข้ากลุ่มนะครับ ซี เอฟ ขึ้นมาห้าเก้าเนาะนะครับ ซี เอฟ นะครับ บูชาองค์แม่ถือสี่งวดซ้อนนะครับสาธุสาธุขอให้งวดนี้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับวันนี้อาจารย์ต้นก็ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็นะครับไปซื้อลอตเตอรี่ไว้นะครับไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ นะครับไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ขอให้ปังๆงวดนี้นะครับขอให้ปังๆงวดนี้นะครับขอให้ปังๆงวดนี้นะครับขอให้โชคดีทุกๆคนนะครับ นะครับขอให้โชคดีนะครับทุกๆคนเนาะนะครับแล้วขอให้งวดวันที่หนึ่งตุลานะครับไปซื้อลอตเตอรี่ขอให้เฮงให้ปังถ้าจะมานะครับนะครับถ้าจะมาหนึ่งสี่สามก็ขอให้มาสี่สามถ้าจะมาสี่เจ็ดห้าแปดก็ขอให้ห้าห้าแปดกับหกสองนะครับวันนี้อาจารย์ต้นต้องขอตัวพักผ่อนก่อนนะครับเพราะว่ายังไม่ได้ทานข้าวเลยนะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับบ๊ายบายนะครับ นะครับบ๊ายบาย บ๊ายบายครับ